สวัสดีครับ ผมนายภูธิป หายทุกข์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเดอะภู อายุ 17 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ มาจากโรงเรียนปราจีนราษฎรบำรุง จังหวัดปราจีนบุรีครับ กิจกรรมที่ผมเคยเข้าร่วมระหว่างการศึกษานะครับ การแข่งขันวงโยธวาทิต Woodwind Band ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศมาครับ การแข่งขันศิลปหัตถกรรม ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครับ การแข่งขันโรบินสันไลฟ์สไตล์ปราจีนบุรี ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ และผมได้โอกาสเข้าร่วมการแข่งขัน BUXGMM ครับ ติดสำรองอันดับ 3 ครับ เหตุผลที่ผมเลือกเข้ามหาลัยศิลปากรนะครับ หนึ่งเลยคืออุปกรณ์และสิ่งเอื้ออำนวยความสะดวกในการเรียนการสอนครบครันครับ ไม่มีข้อไหนขาดตกบกพร่องเลยครับ สอง อาจารย์ผู้สอนนะครับ ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำดีครับ ระหว่างการเรียน สาม รุ่นพี่ที่เรียนในคณะดุริยางคศาสตร์ สาขาธุรกิจดนตรี มหาลัยศิลปากรนะครับ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ให้ความรู้ก่อนเข้ามาเรียนครับ จุดมุ่งหมายที่ผมจบจากอุดมศึกษาไป ผมจะนำธุรกิจที่ผมเรียนมาต่อยอดกับธุรกิจที่บ้านผมครับ และผมอยากเป็นนักดนตรีทำเพลงส่งเข้าค่ายครับ My goal for the next 10 years, I want to become a professional artist, producer and organizer. ขอจบการแนะนำตัวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ